สวัสดีครับทุกคนครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับผมดร.เปรมปรีดิ์ หมู่วิเศษวันนี้เรามา ศึกษา หาความรู้กันหน่อยเกี่ยวกับแม่เหล็ก ว่าแม่เหล็กนั้นสามารถดูดองค์พระ ติดหรือโน้มน้าวเข้าหาหรือมีปฏิกิริยาตอบสนองจากพระสมเด็จนั้น มีโอกาสเป็นพระแท้หรือพระปลอม ก็จะมีสามกลุ่มนะครับ ที่ผมดูดูใน YouTube มานะครับกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่เล่นว่าแม่เหล็กดูดติดเป็นพระแท้ มีโอกาสเป็นพระแท้สูง แล้วก็ฟันธงเลยนะครับว่าร้อยละเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ในพระแท้นั้นแม่เหล็กต้องมีปฏิกิริยากับแม่เหล็ก กลุ่มสองก็คือ กลุ่มที่ แม่เหล็กดูดติดเอาทิ้งเลย นะก็จะมีอยู่นะฮะหมายถึงว่าเป็นกลุ่มที่คิดว่าแม่เหล็กไม่น่าจะ องค์พระสมเด็จไม่น่าจะดูดติดแม่เหล็กอ่ะอย่างนี้นะครับ กลุ่มที่สามก็คือไม่ได้สนใจเรื่องแม่เหล็ก ว่าแม่เหล็กจะดูดติดหรือไม่ติดนะครับ ผมก็เลยมาศึกษานะครับหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องแม่เหล็ก ก็มีเลขาชั้นเยี่ยมนะครับเป็นเซียนพระ ChatGPT ที่จะบอกเรา อันนี้พระของผมนะครับเกศทะลุซุ้มดูสวยไหมครับ นะก็ใช้กล้อง หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ไปขยายเพิ่มเติมที่ Canva ดูสิครับ เห็นแคลไซต์ไหมครับ สวยงามนะครับสวยงามสวยงามมากดูนะครับนี่แคลไซต์การดูแคลไซต์ ดูให้เป็นธรรมชาติ มีพระเซียนพระนะครับหรือกูรูด้านพระเนี่ยบอกว่า ตอนนี้การปลอมแปลงนั้นนะ เหมือนจริงมากนะครับเหมือนจริงมาก เวลาจะดูพระเลยต้องดูที่กล้องขยายต่ำๆดูอะไรครับดูความเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติของพระ เพราะพระสมเด็จนั้น แน่นอนแล้วครับธรรมชาติต้องกลายเป็นหิน เป็นหินอ่อน หินอ่อนนี่คือแน่นอนครับ แล้วต่อไปคงจะเป็นผลึก เพราะแคลไซต์มีการเพิ่มขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเมื่อจับตัวกับ เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับกับคาร์บอนไดออกไซด์นะเกิดคาร์บอเนชันนะทำให้เกิดแคลเซียมคาร์บอเนตก็จะมีความแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นสีขาวงาช้างนะครับสีขาวงาช้าง อ่ะมาทางด้าน แม่เหล็กก่อนนะครับ แม่เหล็กที่ผมใช้ในการทดสอบนะเราก็ต้องลงทุนนะซื้อแม่เหล็กมา จาก Lazada นะ ก็เราไปซื้อตามผมได้นะครับเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามเซนติเมตรดูดวัตถุได้ประมาณยี่สิบกิโลกรัม ChatGPT ว่าไงครับเส้นผ่าศูนย์กลางสามกิโลดูดน้ำหนักได้ยี่สิบกิโลกรัมแรงมากสำหรับแม่เหล็กถาวรนะครับแม่เหล็กที่มีคุณสมบัตินี้มักเป็นแม่เหล็กนีโอไดเมียม นีโอไดเมียม magnet นะครับซึ่งแรงกว่าแม่เหล็กเฟอร์ไรต์ธรรมดาหลายเท่า ค่าความแน่นหนาแน่นของฟลักซ์แม่เหล็ก magnetic flux density โดยประมาณแม่เหล็กนีโอไดเมียมนั้นจะอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ส่วนแม่เหล็กเฟอร์ไรต์ธรรมดาก็อยู่ สองร้อยถึงสามร้อย แม่เหล็กของคุณสามารถจับ ธาตุเหล็กที่มีปริมาณต่ำได้และสามารถดึงดูดวัสดุที่มีแร่แม่เหล็กได้แม้ในปริมาณต่ำระดับต่ำนะครับโอเค ChatGPT บอกว่าแม่เหล็กผมผ่านผ่านนะครับ เขาบอกถ้าแม่เหล็ก ถ้าสมเด็จวัดระฆังยุคแรกถูกแม่เหล็กนี้ดูดติดจะหมายความว่าไง ดูดติดแน่นจนยกจากพื้นได้ อันนี้เป็นอาการนะครับ คือแม่เหล็กเนี่ยใช้ ระดับประมาณสัก ห้าพัน เกาเนี่ยดูดแล้วแม่เหล็กติดเลยนะดูดติดแน่นแยกพระขึ้นยกพระขึ้นได้มีแร่เหล็กอยู่ประมาณ มากกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสเป็นพระแต่งเติมพระปลอมสูงมาก ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นข้อคิดเห็นของ ChatGPT ดูดแล้วล้มเข้าหาแม่เหล็กหมายถึงว่าเข้าไปใกล้แล้วล้มเข้าหาแม่เหล็กนะครับ มีแร่เหล็กประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อาจเป็นพระยุคหลังหรือตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ดูดแล้วพระขยับตัวเล็กน้อยนะครับจับตัวเล็กน้อยมีปฏิกิริยาเล็กน้อย มีแร่เหล็กต่ำนะ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อาจเป็นพระแท้แต่ยังต้องตรวจสอบมวลสาร ไม่ไหวติง ไม่มีอาการเลย ไม่มีแร่เหล็ก มีแร่เหล็กน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสเป็นพระแท้สูง อันนี้เซียนพระ ChatGPT นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าของผมเป็นยังไง อันนี้เป็นพระสมเด็จฐานแซม นะพิมพ์ฐานแซม ดูลักษณะไกลๆแบบนี้นะครับ ดูแล้วเป็นธรรมชาติ ขาวนวลตา ดูแล้วนวลตานะครับ ดูแล้วเหมือนหินนะครับ เหมือนหิน จริงๆนะครับ ดูแล้วนวลตา ดูดแม่เหล็กไม่ติดครับ ไม่ไหวติงเลย ไม่มาเลย ไม่ติดนะครับ ไม่ติด อ่ะ ไม่ต้องดูอีกครั้งเลยครับ อันนี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะ อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่มี ดูสวยงามนะครับ เป็นพระสมเด็จยุคท่านพุทธจารย์โตแน่นอน ผมฟันธง ดูครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ไม่ไหวติง ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อแรงดูดของแม่เหล็ก คือแม่เหล็กนี้สามารถดูด วัตถุที่น้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ยี่สิบ กิโลกรัม เพราะฉะนั้นสรุปแล้วพระของผมที่มีเอามีสององค์นะตัวอย่าง แต่ผมมีทั้งหมดสี่องค์เนี่ยไม่ติดเลยนะครับ ดูดแม่เหล็กไม่ติดเลย นี่เมื่อกี้นะครับ เกศทะลุซุ้ม อ่าอันนี้สามองค์ อันนี้เอาสามองค์มาโชว์หน่อย โชว์หน่อยนะครับ อ้าว ChatGPT ว่ายังไงต่อไป ChatGPT ก็บอกว่า ใน แม่เหล็กที่คุณใช้ถือว่าแรงมากและสามารถดูดโลหะที่มีแร่ มีแร่แม่เหล็กสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าพระสมเด็จถูกดูดติดแรงควรสงสัยว่าเป็นพระที่มีการแต่งเติมแม่เหล็ก ถ้าพระดูดติดเล็กน้อยอาจเป็นจากแร่เหล็กธรรมชาติในมวลสารแต่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม หากพระสมเด็จวัดระฆังยุคแรกถูกแม่เหล็กนี้ดูดติดแรงมากๆ โอกาสเป็นของแท้น้อยมาก ต้องใช้แนะนำใช้ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ หรือกล้องขยายสูงตรวจสอบเนื้อพระเพิ่มเติม เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ก็คือ X-ray Fluorescence นะครับ ที่ตรวจหาแร่เหล็ก นะ ผมก็ถามเขาว่าปกติเนี่ยดูที่เขาโชว์กันนะครับ จะมีเอ็นล้มเข้ามานิดหน่อย ดูแล้วล้มเข้ามานิดหน่อยนะครับ เซียนพระ ChatGPT วิเคราะห์ว่าพระที่มีปริยาล้มเข้าหาแม่เหล็กแสดงว่ามีแม่มีแร่เหล็ก หรือแร่ที่คุณสมบัติแม่เหล็กในระดับต่ำถึงปานกลาง ไม่ได้แปลว่าพระต้องเป็นของปลอมเสมอไป เพราะแม่เพราะแร่เหล็กอาจมาจากมวลสารธรรมชาติ หรือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีตามกาลเวลาเป็นไปได้นะครับ ก็มีฮิมาไทต์มีแมกนีไทต์ นะ การที่พระไม่ดูดติดแน่นอาจหมายความว่ามีแร่แม่เหล็กต่ำนะครับมีแร่แม่เหล็กต่ำ ก็แบ่งเป็นสี่กลุ่มนะครับ แบ่งเป็นสี่กลุ่ม ติดตุ๊บก็ มากกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลงมาหาแม่เหล็ก ห้าถึงสิบ ขยับตัวเล็กน้อย หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ไหวติง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่มีแร่เหล็กพระแท้ที่ไม่มีธาตุเหล็กธาตุแม่เหล็กเลยเป็นลักษณะปกติของพระสมเด็จยุคแรก นะครับอันนี้ก็จะมีสี่อาการนะครับที่ ChatGPT แบ่งมาให้เราดูปฏิกิริยานะครับ กับแม่เหล็กแล้วก็ประมาณการเปอร์เซ็นต์แร่ที่อยู่ในเนื้อพระให้เราด้วยนะครับ เขาบอกบางทีเนี่ยมวลสารอาจจะไม่มีนะครับแต่แร่เหล็กในดินที่ใช้สร้างพระอาจจะมีนะฮะ มีหิมาไทต์นะครับ พระที่มีดินมาจากพื้นที่อาจจะมีปฏิกิริยากับแม่เหล็กเพียงเล็กน้อยนะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของพระตามกาลเวลาเช่นพระถูกฝังไว้ดินไว้เป็นเวลานานอาจมีการดูดซับแร่ธาตุจากดินโดยรอบ ทำให้มีแร่เหล็กเพิ่มขึ้นเล็กน้อย การผสมแร่เหล็กอย่างตั้งใจอันนี้ยุคหลังๆนะครับนะฮะ อาจจะมีใส่ตะไบทองตะไบเงินหรืออาจจะมีเหล็กปะปนมาโดยไม่ตั้งใจนะครับ พระที่ถูกแต่งอันนี้คือที่มีปฏิกิริยากับแม่เหล็กนะครับถ้าพระ ที่ไม่มีปฏิกิริยากับแม่เหล็กเลย ไม่ขยับไม่ล้มไม่ดูดติด มีโอกาสสูงที่จะไม่มีแร่แม่เหล็กหรือแร่เหล็กในมวลสารนะครับมีโอกาสสูงเพราะฉะนั้น เราดูจาก ธรรมชาตินะครับธรรมชาติของการดูดติดนะครับ เซียนพระ ChatGPT ฟันธงถ้าพระของคุณไม่มีปฏิกิริยากับแม่เหล็กถือว่าเป็นเรื่องปกติและอาจเป็นพระแท้ พระสมเด็จวัดระฆังยุคแรกไม่น่าจะมีแร่เหล็กสูงอยู่แล้วจึงไม่ควรมีปฏิกิริยากับแม่เหล็ก ถ้าพระดูดติดแม่เหล็กแรงๆกลับเป็นสัญญาณที่ควรสงสัยว่าเป็นพระแต่งเติม หากต้องการตรวจสอบเพิ่มเติมควรใช้วิธีอื่นเช่น เอ็กซ์ อาร์ เอฟ กล้องกำลังขยายสูงหรือเปรียบเทียบมวลสารพระแท้ที่มีประวัติแน่ชัดนะครับ เมื่อมีปฏิกิริยากับแม่เหล็กโอกาสเป็นพระแท้สูงขึ้น นะนะครับ เพราะฉะนั้น ChatGPT เขาก็ฟันธงกับเรา สงสัยไหมครับว่าทำไมเขาเอาแม่เหล็กมาใช้ในการ สร้างในการทดสอบพระ นั่นน่ะสิครับ ทำไมเขา ใช้แม่เหล็กในการทดสอบพระสมเด็จ ทั้งๆที่รู้ว่าพระสมเด็จนั้นมีปูนขาวผงพุทธคุณว่านเถ้าธูปเศษพระกูเก่าซึ่งไม่มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กเลย แต่ในวันพระสมเด็จ บางองค์กลับมีปฏิกิริยากับแม่เหล็ก นะดูนะฮะนี่ ChatGPT เขาเล่าให้ผมฟัง ChatGPT เนี่ยก็เลย มาตรวจนะตรวจดูว่า แนวคิดดั้งเดิมกับแนวคิดของเซียนพระสายแม่เหล็กนะที่เอาแม่เหล็กมา ดูติดเนี่ยนะครับ ดั้งเดิมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังดั้งเดิมไม่มีแร่แม่เหล็กสูงไม่มีแร่แม่เหล็กอยู่นะครับ พระสมเด็จแท้ควรดูดแม่เหล็กในระดับหนึ่งระดับใดระดับหนึ่งก็ต้องมีหนึ่งในหนึ่งในสามเนี่ยนะฮะ ติด ล้มเข้าหาไหวติงนะครับ ถ้าพระดูดติดแรงควรสงสัยว่ามีการแต่งเติม ถ้าพระดูดไม่ติดควรสงสัยว่าเป็นของปลอมนะ อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ChatGPT ถ้าพระล้มเข้าหาแม่เหล็กอาจเป็นแร่เหล็กธรรมชาติถ้าพระไม่มีวิญญาตอบสนองเลยแสดงว่าเป็นของปลอม วิธีที่ถูกต้องคือตรวจสอบมวลสารโดย เอ็กซ์ อาร์ เอฟ หรือกล้องขยายใช้แม่เหล็กเป็นเกณฑ์หลักในการวิเคราะห์อันนี้ก็คง ChatGPT อาจจะไม่ถูกนะครับไม่ได้ใช้เป็นเกณฑ์หลักนะแต่บางคนใช้นะครับบางคนใช้เขาบอกว่า ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดไม่ดูเลยนะฮะไม่ดูพระเลยนะองค์นั้นเพราะฉะนั้นเซียนพระสายแม่เหล็กที่ใช้แม่เหล็กเป็นตัวประกอบตัวกรองพระปลอมที่ทำมาจากปูนใหม่แต่ไม่ได้หมายความว่าแม่เหล็กคือเครื่องชี้ขาดความแท้ของพระนะครับ ก็อาจจะกรองจากปูนนะครับจากปูน เซียนพระ ChatGPT ฟันธง สุดท้าย หากพระสมเด็จวัดระฆังแท้ไม่มีปฏิกิริยากับแม่เหล็กเลยถือว่าเป็นเรื่องปกติ หากพระดูดแม่เหล็กจนยกขึ้นได้ควรสงสัยว่าเป็นพระแต่งเติม แนวคิดของเซียนพระสายแม่เหล็กไม่ได้ผิดแต่เป็นการวิเคราะห์ที่อาจไม่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใช้แม่เหล็กทดสอบพระควรใช้ร่วมกับวิธีอื่นเช่น เอ็กซ์ อาร์ เอฟ กล้องขยายและเปรียบเทียบมวลสาร หากเซียนพระสายแม่เหล็กบอกว่าพระดูดไม่ติดเป็นของปลอมคุณสามารถถามกลับว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรที่พิสูจน์ได้โอ้โหนะเซียนพระนะ มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรที่สามารถพิสูจน์ได้นะครับสิ่งที่เราเรียนรู้กันนะครับตาม ที่ได้คุยกับเซียนพระ ChatGPT นะก็หวังว่านะครับก็เป็นทางเลือกนะแล้วแต่ความเชื่อของท่านนะครับของแต่ละคนเชื่อแบบไหนแต่สำหรับผมแล้วผมไม่เชื่อว่าพระสมเด็จ ผมเชื่อไปทางเอ็นเอียงไปทาง ChatGPT ด้วยเหตุและผลนะครับ ว่า พระสมเด็จนั้นแม่เหล็กแท้นั้นแม่เหล็กดูดไม่ติดแน่นอน ตามหลัก ของเซียนพระ ChatGPT แต่ถ้าตามหลักของคนอื่นๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับของแต่ละคน ของผมทั้งสามองค์นี้ ดูดไม่ติดครับ ไม่ติดแม่เหล็กแต่ดูแล้วเป็นไงครับดูจากสายตาดูจากธรรมชาติ ขอให้ทุกคนมีพระแท้อยู่ที่บ้านนะครับ พิสูจน์กันด้วยธรรมชาติก่อนการกระจายตัวการอยู่ขององค์พระ พิมพ์การสึกก่อนการก่อนการยุบการย่นเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เป็นเก่าสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ สร้างใหม่ให้เก่านะสร้างใหม่ให้เก่า ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าใครเป็น แนวร่วมในการแม่เหล็กดูดไม่ติด มาทางนี้นะครับกดไลค์ครับ สวัสดีครับ